พาลูกสาวมาเดินช่วงเช้านะคะ ของอังกฤษนะคะ วันนี้นางไม่ดื้อ เดินสง่ามากลูก กล้าปล่อยเพราะว่ามีนางตัวเดียวนะคะ ตรงนี้ ถ้ามีหมาอื่นด้วยนางจะวิ่ง โอ้นู่นมีคนเดินอยู่หนึ่งคนสวัสดีพี่น้องกันเลยลูกลูกสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้อาบน้ำมาลูก ต้องอาบเองนะคะ เอาไปอาบที่ร้านไม่ไหว ไม่ถูกใจแล้วก็แพงนะคะ แม่เอาอันนี้ทิ่มให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต อ้าว มันมีทางลงถนนตรงนี้นะคะ เอาใส่คืนก่อนกลัวนางวิ่งไป Come on baby Come on Don't get so confused Good girl Good girl Good girl Come on Keep walking. That's it. Oh, you see the rabbit? Baby? Baby chow. นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้กำลังแดงนะคะ แดงแล้วก็จะกลายมาเป็นสีดำแบบนี้ นี่ค่ะ ที่นี่เด็ดกินฟรีเลย Ouch เยอะมากตรงนี้ ยังสดอยู่นะคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย ต้นเนี่ย Come on, baby. No. Where are you going? Go that way. That way. Come on. Come on. When I took you to walk, you don't want to walk. Come on. Baby Chow. Baby. Good girl. Come on. สวย สวย ใครสวย ขอโทษตอนเลื่อนกล้องไว้นะคะ Come on. Come on. โห มันสิงโตหรือมันหมาวะเนี่ย ฮะ Come on. Come on. Come. No. Turn back. Baby Chow. Come on. Don't be so cheeky. When I don't want to take, when I don't have time for you, you want to get out. Yeah? And now mommy have time for you. Walk. Come on. นี่ต้นแบล็คเบอรี่อีกแล้วนะคะ เต็มเลย แต่อันนี้ No, you not go on the road. Come on. Keep moving. Come on, baby.
เนี่ยสองข้างทางนะคะ ตรงนี้ ตั้งแต่ที่ถ่ายให้ดูทีแรก ใช่หมดเลยนะคะ ต้นแบล็คเบอรี่ แล้วก็ฝั่งนี้ใช่หมดเลยนะคะ This way, this way. Good girl. Keep coming. ตอนที่ฝ้ายได้เขามาน่ะ เขาก็ชื่อเบบี้นะคะ ชื่อเดิมเขาอยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ย คือเวลาเราเอาหมาออกไปเดินน่ะ คนอื่นเขาเรียกอะไร แบบคนอื่นเขาได้ยินเราที่เรียกหมาว่าเบบี้นะคะ เขาก็จะแบบบางคนเขาก็จะหัวเราะเราอย่างเงี้ย ฝ้ายพยายามจะเปลี่ยนชื่อให้เขา แต่ว่ามันเลทแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เขามาเลทแล้วด้วย เขาแบบว่าอายุจะ7ขวบแล้วนะคะ น่าจะ7ขวบแล้วนะ เดือนนี้เลยแหละ ก็เลยต้องปล่อยเป็น เรียกเป็นเบบี้ไป แต่ฝ้ายเติมคำว่าเชาให้เขานะคะ เพราะว่าพันธุ์ของเขาก็เป็นพันธุ์เชาเชาอยู่แล้วนะคะ Don't go on the field now. ค่ะ ยังไงฝ้ายก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เพราะว่าฝ้ายอาจจะยังไม่เก่ง YouTube แล้วก็ยังไม่ได้เรียนตัดต่อภาพตัดต่อเสียงนะคะ ฝ้ายก็ถ่ายตามธรรมชาติแล้วก็โพสต์ลงตามธรรมชาตินะคะ ยังไงฝ้ายก็ขอฝากติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ คลิปของฝ้ายอาจจะมีอะไรเรื่อยเปื่อยไร้สาระไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคลิปทำอาหารนะคะ แล้วก็พาน้องออกมาเดินนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปเก็บเห็ด แต่ว่าฝ้ายไปเก็บมาแล้วนะ เห็ดผึ้งแบบว่าส่วนมากคนสาวๆในยุโรปที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ ชอบไปเก็บเห็ดผึ้งนะคะ ตอนนี้กำลังออกเลยนะคะ แต่ว่าเวลาฝ้ายเห็นเห็ดแล้วมันตื่นเต้น มันไม่มีเวลาที่จะจับ กล้องขึ้นมาถ่ายนะคะ แล้วก็ มันก็เลย ทำให้ฝ้ายทำเป็นภาพนิ่ง แล้วก็รวม เห็ดมาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้คือฝ้ายได้ตัวนี้มาเจ้าตัวนี้มาฝ้ายอยากให้ทุกคน ติดตามน้องด้วยนะคะ น้องเป็นพันธุ์หมาที่น่ารักนะคะ เป็น ค่ะเป็นถ้าเป็นหมาสุดขั้วโลกของประเทศ น่าจะไม่แน่ใจว่าเกาหลีหรือจีนนะคะ เขาสามารถอยู่ ในอุณหภูมิที่ร้อนร้อนสุดๆได้ No, not in the field, my love, not in the field, come on, not in the field, good girl. แล้วก็สามารถอยู่ในที่เย็นสุดๆ แบบมีหิมะเขาก็อยู่ได้นะคะ ต้องเดินตามกัน ค่ะยังไงฝ้ายขอฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เดี๋ยว จะถ่ายเรียกอะไรอะ พัฒนาการของน้องให้ดูบ่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เพราะว่า ตัวฝ้ายเองฝ้ายก็ทำงานไม่ค่อยได้หยุดนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ก็ได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอให้นางเดินมาหาก่อนเนาะแป๊บนึง ได้เห็นหน้าน่ารักน่ารัก มาลูกมา Come on baby นะคะ นี่ค่ะ bye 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 ค่ะ ลิ้นสีม่วง